ทุกคนนี่ไง Warila hotel Warila นี่เป็ดน่ารักมาก เป็ดที่น่ารักที่สุดในโลกอยู่ที่นี้แหละ ทุกคน นี่คือด้านหน้าของโรงแรม Warila คาเฟ่ Warila hotel แล้วก็ตรงนี้เป็น Warila คาเฟ่ restaurant เนาะเป็นร้านอาหารจากทุกคนเรียกผิดเรียกถูกเห็นไหมเห็นเป็ดน่ารักและตื่นเต้นเลยน่ารักมากทุกคนขนาดมันกำลังน่ารักฮะนะฮะอาหารเช้าอร่อยมากทุกคนนะฮะเลือกได้เป็นเซตๆที่นี่แต่เดี๋ยวเราจะไปไหนเราพาไปบรรยากาศว่าถ้ามาพักที่นี่มาย่านตรงนี้ค่ะ Warila hotel เนี่ยจะมีร้านอะไรบ้างเราถ่ายฝากให้ชาวโลกเห็นไปแล้วแต่ถ้าเกิดใครที่จะเอ่อไม่อยากไปไหนสามารถสั่งอาหารได้ที่ร้านอาหารที่นี่ได้เลยทุกคนนะครับเดี๋ยวเราจะไปกินแกงใต้ดีกว่าไหมจะได้รู้ว่ามาที่นี่แล้วเนี่ยเราสามารถที่จะเดินไปไหนต่อไหนสะดวกสบายนะฮะไปไปดูแถวๆนี้กันนี่คือสายๆทุกคนของย่านศรีนครินทร์จริงๆศรีนครินทร์ก็คือสถานีรถไฟเนาะรถไฟฟ้าถัดจากปากน้ำก็ไม่ไกลเดินประมาณไม่ถึงกิโลอะนะครับเดินชมเมืองไปก็จะผ่านร้านรวงบรรยากาศแบบตลาดปากน้ำตรงนั้นก็น่าสนใจทุกคนอยากไปมากมีความรู้สึกเหมือนอยากไปเดินอ่ะมันเป็นตลาดริมแม่น้ำเจ้าพระยาปากน้ำข้ามฝั่งไปก็จะเป็นพระประแดงอะไรประมาณอย่างเงี้ยพระสมุทรเจดีย์ก็มาเที่ยวที่นี่มาพักที่นี่ถึงบอกว่าแม้จะอยู่ไกลเมืองบางคนจะแบบชอบบอกว่าก็ไปเช้าเย็นกลับแต่ลืมนึกไปว่าถ้าเกิดมาชิลๆมาเขาเรียกว่าอะไรประสบการณ์เนาะเขาใช้คำว่า experience ประสบการณ์ที่หลากหลายขึ้นไปปากน้ำไปเมืองโบราณนะฮะช้างสามเสียนก็ไม่ไกลทุกคนนั่งรถไฟฟ้าสะดวกสมเด็จพระเจ้าตากสินนะครับพญาวชิรปราการทุกคนทำให้นึกถึงเวลาเราไปฝั่งธนใช่ไหมครับแถวย่านไอคอนสยามละแวกนู้นนะฮะนะครับก็จะมีอนุสาวรีย์ของท่านที่วัดอรุณวัดอินทารามอย่างเงี้ยนะฮะคนก็จะไปนมัสการสักการะท่านแล้วก็จะมีเจดีย์เจดีย์ของพระองค์ท่านเจดีย์ทองที่เป็นที่ประดิษฐานนะฮะกระดูกของพระองค์ท่านอยู่นะฮะก็ไม่ไกลนะครับตรงนั้นนี่ฮะบรรยากาศนะครับพระเจ้ากรุงธนบุรีใช่ไหมครองราชโอ้โหท่านตรากตรำมากนะครับแบบเรียกว่าขยายอาณาเขตดินแดนนะครับต่อสู้กับประเทศเพื่อนบ้านประเทศที่เป็นอริราชศัตรูนะฮะถือว่าเป็นพระมหาราชอีกองค์หนึ่งที่เก่งมากๆนะครับทุกคนเราต้องไม่ลืมบุญคุณของบูรพมหากษัตริย์ของเรานะครับเนี่ยฮะเดี๋ยวเราจะเดินไปเราก็จะถึงแกงใต้เราไปไหนเราต้องทานแกงใต้ทานข้าวซอยอะไรประมาณอย่างเงี้ยง่ายๆทุกคนแล้วก็ดื่มด่ำกับความงามของโรงแรมที่เราไปพักไปเยือนดูสิทุกคน มาที่นี่ก็นึกถึงบางปูถูกไหมสถานตากอากาศบางปู นกนางนวลจะเยอะมากเลยถ้ามาถูกช่วงเวลานะฮะตอนเย็นๆประมาณเนี้ยตลาดปากน้ำนี่คือเป้าหมายที่อยากไปมาก แล้วก็ที่ไหนอีกเมืองโบราณเมืองโบราณเนี่ยเดี๋ยวไว้ทริปหน้า เราจะต้องประสานงานกับเมืองโบราณให้เขานำเที่ยวข้างในประมาณนี้ด้วยใช่ไหมฟาร์มจระเข้ตกลงยังไม่ปิดใช่ไหมทุกคนฟาร์มจระเข้นี่น่าสนใจมากนะครับเดี๋ยวจะต้องเช็คดูว่าเขายังเปิดปกติใช่ไหม นี่ฮะร้านรวงที่นี่นะฮะเรียกว่าอุดมบริโภคกันได้นะฮะมาพักที่ Warila มาเที่ยวสมุทรปราการนะฮะจะไปเดินห้าง ศรีนครินทร์ซีคอนก็ไม่ไกลครับทุกคน สำโรงอิมพีเรียลก็ไม่ไกล ใครไปบางปูก็จะมีต้นไม้ใช่ไหม ต้นโกงกางลำพูเยอะป่าตรงป่าตีนทุกคนที่สำคัญเราอาจจะเห็นต้นโพทะเลที่นั่นเป็นต้นไม้ประจำจังหวัด เป็นต้นไม้ประจำจังหวัดของเนี่ยฮะเมืองปากน้ำเมืองสมุทรปราการอุ้ยเนี่ยเจอแล้วทุกคนเห็นไหมไม่ต้องไปไกลอยู่ใกล้มากนี่ถนนศรีนครินทร์ฮะเลี้ยวซ้ายไปก็ไปปากน้ำประมาณแปดร้อยเมตรประมาณนี้แล้วก็เลี้ยวขวาก็ไปห้างซีคอนได้เลยทะลุไปบางกะปิอู้ตายทำไมเราโชคดีอย่างนี้เราเจอร้านดีๆอยู่ใกล้ๆกับ Warila hotel นี่ฮะ ถึงแล้ว นี่ทุกท่าน นี่ฮะ โรงพยาบาลเปาโล Warila hotel อยู่ด้านในนี่ฮะเดินมาแป๊บเดียวทุกคน ให้ดูแกงสิทุกคน ชิมน้ำพริกทุกคนน้ำพริกชิมน้ำพริกกันนะจ๊ะ นี่ข้าวแกงใต้ อืมน้ำพริกก็อร่อย อืม นี่เป็น แกงคั่วนะฮะทุกคน อืมอร่อยทุกคน คั่วกลิ้งอืมอร่อยอร่อยมาก อืม อืมอร่อยมาก อืม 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 อร่อยมากทุกคน อืม มีความเป็นถั่วเขียวด้วยทุกคน กินกับน้ำพริกนะฮะ แล้วก็มะเขือ บัวบก อืม อร่อยมากทุกคน อืม เดี๋ยวมาต่อ อี พี หน้าเนาะ